ก็ไปที่บูธของยามาฮ่า
ไปได้เลย นี่แล้วก็ขับขี่นี่ประหยัดน้ำมันสุดๆรูปร่างรูปทรงนี่ก็โฉบเฉี่ยวทันสมัย
สุดยอด ใช่ ครับนี่นะครับอ่ะใครที่สนใจนะฮะก็ไปได้นะที่บูธของยามาฮ่าเอ้าคุณย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะแจกรางวัลแล้ว
ยามาฮ่าสี่มิตรมหาชัยนะฮะวันนี้โปรเริ่มต้นออกรถ0 บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวติดต่อสอบถามข้อมูลได้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะวันนี้ฟรีทะเบียนบวกพรบบวกประกันรถหายนะฮะพร้อมของแถมอีกมากมายใครสนใจไปติดต่อได้มีทั้งเสื้อพัดลม gift set หมวกกันน็อกจากยามาฮ่าด้วย
ครับ
นะครับอย่าลืมอยากออกรถยามาฮ่าที่สี่มิตรมหาชัยนั่นเองจ้า
อ้าวทีมงานสี่มิตรมหาชัยเชิญครับเขาเตรียมของมาแจกด้วยผู้โชคดีใครอยากได้รางวัลรีบขึ้นมาจากยามาฮ่าโอ้โหเสื้อสวยมาก
นี
จากสี่มิตรมหาชัยใส่แล้วจะโอ้สวัสดีค่ะโอ้โห
่
วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ใส่ เป็นชุดเดทเลยเหรอคะ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะโอ้โห
อ่า
นี่สวยมากนี่10 คนนี้นะถ้าใส่เสื้อนี้ในมหาชัยนะเขาจะรู้เลยนะเป็นผู้โชคดีในงานเรา
รู้เลยว่าเป็นคนที่ขับขี่ปลอดภัย
โอ้โหใส่เลยได้ไหม
ขับขี่กันเท่ๆ
อ่ะถือก็ได้ถือถ่ายรูปถือสวยๆลูกถือสวยๆอ่ะยกขึ้นมา ใครอีกหนึ่งคนไหม โอเค